วันนี้นะจ๊ะลุงอยากทานบาร์บีคิวปิ้งย่างค่ะ จัดไปค่ะ อันนี้คือเนื้อหมูนะคะ เห็นอากาศดีหน่อยไม่ได้นะลุง หิวนู่นหิวนี่ หิวบ่อย หิวเก่ง <laughs> เออ ทั้งหมดมันมี 13 ไม้นะ จะนับให้หลงอีกนะ ลมมาแต่ละทีหนาวหนาว แหมดูลุงวางหมู โอ้โห
I'm not sure that's a very good way to lay them out, really.
ใครสอนให้สั่งให้วางแบบนี้ กลับพลิกด้านเลยจ้า ก่อนที่มันจะไหม้ เออร้อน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 หมูย่างจ้าหมูย่างอื้อหือนะทานเชียร์ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆอร่อยเลิศเลยค่ะ
Cheers, cheers.
Cheers อื้อหือน้ำชา ที่ <laughs> มองซ้ายมองขวาสิ ยายฝนจะมานะ เดี๋ยวต้องเอา
Summer coming.
<laughs> Summer อีกแล้ว เดี๋ยวต้องเอาตะไคร้ไปปักอีกแล้ว <laughs> มัวแต่หยอกกันมัวแต่คุยกันนะ มันจะไหม้หมดก่อนนะ
The camera starts shaking now.
<laughs> มีส่งต่อ มีส่งมือด้วย
Hold the camera still. That's better.
อืม <laughs> หมูมันจะไหม้แล้วเร็วๆใจเย็นๆได้ไง
ใจเย็น
ควันออกแล้ว เรื่องปิ้งเรื่องย่างไง ยกโป้งให้ลุงเลยจ้า ไหม้ตลอด ออกดำด้วย ใช่ธรรมดาที่ไหน มัวแต่เล่นมัวแต่หยอกกันนี่แหละ มันถึงได้ไหม้อ่ะชิม taste ร้อนนะ โอ้โห แดดออกแล้ว พอแดดออกปุ๊บ อุ่นมาทันทีเลย
Hmm.
วัดอือ
All right.
อร่อย <laughs> อะไรอีกแล้ว มีข้าวเหนียวนะ เออ แซ่บโอ้ฟินอีกแล้ว ฟินอีกแล้ว <laughs> ไม้จิ้มเข้ามาในปากเลยขนาดนั้น อันตราย
13.
Yes, correct 13 ถูกต้อง <laughs> เฮ้ย ที่รัก ต้องดูเลยเด็ด มันอันตราย พูดไม่รู้ฟังเดี๋ยวทุบเดี๋ยวทุบ นั่นแหละ <laughs> กลัวโดนทุบ <laughs> ลุงกลัวโดนทุบ <laughs> ดื้อนักทุบซะเลย <laughs> เออ ฟิน <laughs> ไหม้เลยจ้า
Right.
สุกแล้วจ้า บาร์บีคิวปิ้งย่างของลุงก็สุกเรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานจ้า ชิมลุงชิมไปไม้หนึ่งแล้วนะจ๊ะ จาก13ไม้ก็เหลือ12ไม้ โอ้ยลมมาแต่ละทีหนาวหนาวนะ ตั้งใจจริงนะ เรื่องกินเนี่ย แหม มาค่ะทุกคนมาแบ่งไปทานนะคะ เราทานเบอร์เกอร์ไปคนละชิ้นแล้วค่ะ รู้สึกเริ่มอิ่มแล้วค่ะ โอเค แล้วอ่ะไส้กรอกด้วยไส้กรอกไส้กรอกมีสี่ไม้ นี่จ้ะสี่ไม้ โอ้ <laughs> ตั้งเหน่งตั้งเหน่ง <laughs> อ่ะตั้งเหน่งตั้งเหน่งไม้มันงอกันนะ
Got a flexible stick.
<laughs> ทำไมไม้มันงอกันนะ โอเค
Okay.
Voila.
Voila.
Take the table, please.
Okay, bye.
Okay, bye.
Don't forget my beer.
Yep.